สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจ้ะ มากินข้าวเช้ากับสาวสาเด้อจ้ะเด้อ ง่ายๆเด้อมื้อนี้พี่น้องนึ่งปลาค่ะนึ่งปลานิดนึง ตัวหนึ่งแล้วก็ น้ำพริกปลาฉลาดค่ะโรยข้าวพริกป่นอยู่ข้างล่างนะคะ มาจ้ะมากินน้ำสาวสา แซ่บๆกับสาวสา ปลาฉลาด ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะคะ มาค่ะพี่น้อง หนึ่งปลา หนึ่งใส่เห็ด เห็ดนางฟ้า อืม พริกค่ะ หนึ่งพริก <coughs> มาเด้อแซ่บๆพี่น้อง อืม โทษหลายๆค่ะ เห็ดนางฟ้าดอกใหญ่ๆพี่น้อง อืม ถั่ว บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คัดจมูกกินอยู่ อืม แซ่บแฮง แซ่บ เช็ดมือก่อน ลืมน้ำล้างมือพี่น้อง คร้านลุก ลงไลฟ์แล้วจั่งค่อยสิ เอาลงคลิปแล้วจั่งค่อยสิไปล้าง เอาล่ะค่ะพี่น้อง สาวสาอิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ นึ่งปลาอร่อยมากมื้อนี้ สาวสาขอ หากคลิปนี้ เอ่อผิดพลาดประการใดสาวสาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ที่มาเป็นกำลังใจใน ในทุกๆวันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า